เปลี่ยนหลังคาบ้านโทรมเป็นสวยด้วย TOA รูฟเพ้นท์
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บ้านลูกค้าของ TOA ครับ บ้านหลังนี้มีโครงการจะปรับปรุงหลังคา หลังคาโดยรวมนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ พบปัญหาสีหมองและไม่สวยงาม แล้วก็ยังพบปัญหาเชื้อราตะไคร่น้ำนะครับ หลังคาชนิดนี้จากที่เราเห็นกันเนี่ยเราเรียกว่าหลังคาซีแพคโมเนีย หลังคาจะเราเห็นกับบ้านทั่วๆไปเลย แต่บ้านหลังนี้ยังมีหลังคาอีกส่วนหนึ่งครับ ถ้าเราไปดูตัวนี้ครับ หลังคาประเภทพวกซีเมนต์ หรือเขาเอาพวกไม้ฝาเนี่ยมาประยุกต์ทำเป็นหลังคา ตัวดีไซน์เนี่ยจะเป็นหลังคาแปดเหลี่ยม แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ หลังคาไม่ได้ทำสีไว้เลย แล้วก็ยังพบปัญหาเป็นเชื้อราตะไคร่น้ำเยอะไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับปรุงให้สวยงาม ขั้นตอนเป็นยังไง ติดตามชมครับ
หลังจากที่ได้สำรวจหลังคาบ้านนี้แล้วไม่มีรอยแตกร้าว รั่วซึม สามารถทาสีได้เลย ขั้นแรกต้องทำความสะอาดหลังคา ให้ฉีดล้างคราบสกปรกคราบตะไคร่น้ำออกให้หมด เพราะความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สีติดทนนานมากยิ่งขึ้น และทิ้งให้หลังคาแห้งสนิท 1-2 วัน ขั้นตอนที่ 2 หลังคาจำเป็นต้องทาสีรองพื้น เพราะการทาสีรองพื้นจะช่วยปรับสภาพพื้นผิวผนังหลังคาเดิม และเสริมการยึดเกาะระหว่างสีทาหลังคากับตัวหลังคาให้ติดทนนานมากยิ่งขึ้น โดยการทาสีรองพื้นหลังคาใช้ TOA Quick Primer ทาจำนวน 1 เที่ยว ทิ้งไว้ให้แห้ง 1-2 ชั่วโมง มาถึงขั้นตอนการทาสีหลังคาให้สวย เลือกใช้ TOA รูฟเพ้นท์ โดยบ้านหลังนี้เลือกใช้เฉดสีน้ำตาลโกเมน R690 ทาทั้งหมด 2 เที่ยว ในแต่ละเที่ยวทิ้งไว้ให้แห้ง 2-3 ชั่วโมง นอกจากเรื่องความสวยงามแล้ว TOA รูฟเพ้นท์ ยังเป็นสีที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย สีติดทนนาน ทนทานต่อทุกสภาวะอากาศ แถมยังสะท้อนความร้อนจากแสงแดดได้ดี เคล็ดลับให้สีหลังคาเงาและทนทานมากยิ่งขึ้น ด้วยการทา TOA R999 น้ำยาเคลือบเงาใสจำนวน 1-2 เที่ยว ในแต่ละเที่ยวทิ้งไว้ให้แห้ง 1-2 ชั่วโมง เพียงเท่านี้หลังคาเก่าที่ซีดจางมีคราบตะไคร่น้ำก็ได้ทาสีให้สวยเหมือนใหม่ โดยไม่ต้องรื้อ